หัวใจของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียว เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันเก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คุณเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ มีความอ่อนโยน ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมานะคะ อ่อนไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่มีเซนส์แรงมากๆนะคะ sixth sense ลางสังหรณ์ จิตสัมผัสค่อนข้างจะแรงมากๆ อะไรที่เหมือนไม่ชอบมาพากลกลิ่นตุ่ๆนิดนึงก็คือคุณจะรับรู้ได้ไวมากๆนั่นเองนะคะ บุคลิกดี หน้าตาดี แต่งตัวเก่งนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ เป็นคนขยัน เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว มีความตั้งใจ มีความแน่วแน่ จัดลำดับความสำคัญของแต่ละเรื่องราวแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีสิ่งที่รอคอย มีสิ่งที่เฝ้าคอย เป็นคนหางาน เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ ทำงานหาเงินตั้งใจนะคะ อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ เป้าหมายของคุณก็คือการมีชีวิตที่สุขสบายนั่นเองนะคะ มีความสุขกับการได้ดูแลตัวเองนะคะ มีความสุขกับการที่ตัวเองดูดีนะคะ ได้กินอิ่มนอนหลับไปไหนได้ทุกที่ตามที่ต้องการนั่นเองนะคะ เป้าหมายของคุณก็คือการมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ การเงินที่มั่นคงนั่นเอง คุณยอมที่จะเหนื่อยยอมที่จะทำงานหนัก ขอแค่ให้ชีวิตของคุณไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เจ็บไม่จนนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ เขาคือใคร ใครที่หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียวขอไพ่บอกทีนะคะ หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียวเขาคือใคร ใครที่หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียวสามไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ สิบเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สีดา พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตูนกุม The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้ง่ายๆนะคะ ตอนจะนิ่งก็นิ่งนะคะ มีความหนักแน่น มีความมั่นคงนะคะ มีความใจเย็นรอได้นะคะ มีเหตุผล แต่พอที่ อารมณ์หงุดหงิด ทนไม่ได้ ทนไม่ไหว หรือโมโหขึ้นมา ค่อนข้างจะโวยวายตีโพยตีพายพอสมควรนะคะ ตอนที่ทนได้ก็คือทน ทนไปจนสุดเลย โดยที่แทบจะไม่ ไม่บ่นอะไร ไม่แสดงออกอะไรนะคะ แต่พอถึงการอดทนนั้น หรือว่าความอดทนนั้นถึงขีดจำกัดก็คือระเบิดออกมาทีเดียวเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว ชอบให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นคนที่มีความหวัง มีความคาดหวัง มีเป้าหมายในชีวิต มองการไกลนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยก็ได้นะคะ ข้อเสียของเขาก็คือการเก็บกด การนิ่งเงียบ การเก็บความเครียด การเก็บปัญหาอุปสรรคเอาไว้นะคะ แล้วไม่บอกรอจนถึงขีดจำกัด แล้วก็เรื่องนั้นก็คือกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือว่าทำให้มีปัญหา มีประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่โตนะคะ ไม่ค่อยได้เคลียร์กันแบบ รู้สึกอะไรแล้วพูดออกมาตรงๆ แล้วค่อยๆเคลียร์นะคะ เก็บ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 จนถึงวันที่เก็บไม่ได้แล้วก็ระเบิดออกมาเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรนะคะ หัวใจของเขาถึงมีแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ ทำไมหัวใจของเขาความรักของเขาถึงมีแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ ทำไมหัวใจของเขาความรักของเขาถึงมีแค่คุณเพียงคนเดียว เขารักอะไรในตัวคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวังนะคะ ความอดทนนะคะ การต่อสู้ การฝ่าฟัน แม้ว่าจะในวันที่ไม่เข้าใจนะคะ การตื้อนะคะ การอยู่ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นยังไงก็ตามนะคะ ในความรักเนาะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังไม่เข้าใจร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ในวันที่ไม่เข้าใจก็ยังอยู่ด้วยกัน แม้จะไม่มองหน้าหรือว่าไม่พูดคุยแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันนะคะ คิดถึงใจของแต่ละฝ่ายนะคะ มีความละเอียดอ่อน มีความรอบคอบ มีความอดทนด้วยนะคะ พลังงานของการคิดแล้วคิดอีกคิดวนไปวนมานะคะ แต่ก็ไม่ทอดทิ้งกันแม้จะมีปัญหามีประเด็นก็ตาม ระหว่างคุณกับเขามีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ คุณมีความอ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ชัดๆเคลียร์ๆแฟร์ๆนะคะ ไม่มีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้น รู้สึกอะไรนะคะ ก็แสดงออกมาก็พูดออกมานะคะ อยากได้อะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร ส่วนใหญ่แล้วคุณจะพูดออกมานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เซนส์แรง เป็นคนที่ไม่อยากให้มีปัญหา ชอบเคลียร์อะไรให้จบๆเป็นเรื่องๆ แต่เขานะคะเป็นคนที่ ความคล้ายกันก็คือมีเป้าหมาย มีความรัก มีความห่วงใยให้กัน แต่ว่าเขาเป็นคนที่เก็บ เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บจนเก็บไม่ได้ เก็บจนถึงเวลาที่ทนไม่ได้แล้วก็ระเบิดออกมาทีเดียวนะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปไหนจากคุณไม่ได้ ก็คือความอ่อนโยน ความจริงใจ ความอดทน การแคร์เขา ความละเอียดอ่อน ความรอบคอบ ในตัวคุณ เขารู้ว่าข้อเสียของเขาคืออะไรนะคะ ความโมโหร้าย การเก็บกด การระเบิดออกมาทีเดียวนะคะ การไม่ค่อยพูดนะคะ แต่คุณก็ยังอยู่ด้วย คุณก็ยังพยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะรับฟัง แล้วก็มองต่างมุม มองในมุมของเขา เข้าใจเขานั่นเองนะคะ บางครั้งตัวคุณก็อาจจะเข้าใจเขามากกว่าที่เขาเข้าใจตัวเขาเองด้วยซ้ำนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขา รักในตัวคุณ ชอบในตัวคุณ แล้วก็ไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะ ความอ่อนโยนความจริงใจนะคะ การดูแล take care ใส่ใจ การถามไถ่ความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยนที่คุณมีให้กับเขานะคะ รักที่มั่นคงที่คุณมีให้กับเขา การดูแล take care เอาใจใส่ แคร์ความรู้สึก รักด้วยหัวใจในขณะเดียวกันตั้งแต่หัวจนถึงเท้า คุณก็ดูแลเขา การแต่งตัวบุคลิกนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง คุณก็รักเขา รักด้วยความมั่นคง รักด้วยความจริงใจนั่นเอง ความรักที่คุณมีให้เขานะคะ ความอดทนที่คุณมีให้ต่อเขา ความเข้าใจที่คุณมีให้ต่อเขานั่นเองนะคะ ที่ทำให้เขารักคุณเต็มหัวใจแล้วก็ไปไหนจากคุณไม่ได้ ไม่คิดที่จะไปไหนจากคุณ รู้ด้วยนะคะว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร แล้วก็รู้สึก ยินดีภูมิใจ รู้สึก ดีมากๆที่ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อเสียยังไง คุณก็พยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามที่จะรับฟังเขา แล้วก็แคร์ความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ หัวใจของเขาจึงมีแค่คุณเพียงคนเดียว คุณเป็นเหมือนคู่ชีวิต คนที่เขาจะร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขไปด้วยกันนั่นเองนะคะ